อะไรกันนะครับเนี่ยฟอร์ด เอ้ย Mazda BT Pro นะครับดูนะครับ อะไรกันเกิดขึ้น ช่างเด่นจัดให้อีกแล้ววันนี้ ควัน ย้อนกลับ หม้อกรองอากาศนะครับเกิดอะไรกับรถคันนี้ ไปดูกันครับผมช่างเด่นจัดให้ นะครับนี่ มีอะไรออกมาอีกเนี่ยครับ มีเป็นคราบน้ำมันคราบอะไรเนี่ย คราบนะครับเนี่ยเลย โอ้ ควันยังออกเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ช่างเด่นจัดให้อีกแล้ววันนี้ มาแล้ว BT Pro โอ้ ไหลเลยนะครับไหลเลย หยดน้ำมันเครื่อง เต็มที่คันนี้ไปแล้ว เทอร์โบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเด่นจัดให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม